สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจุนพันล้านนะครับ เอาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ครับเนื้อหาสวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระที่มีกระแสโลหะดีนะครับ วิ่งทั่วองค์นะครับ กระแสทองวิ่งนะครับ ดูแล้วสวยงามเนียนตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ หน้าตาและรูปร่างได้สัดส่วนนะครับ เป็นองค์ที่สวยอีกองค์หนึ่งนะครับ พระแบบนี้ลักษณะแบบนี้คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาหลายๆท่านนะครับ เคยเจอกันในเว็บพระนะครับ พระลักษณะแบบนี้นะครับ ดูเหมือนพระใหม่นะครับ แต่เป็นพระที่ผ่านการล้างมานะครับ เป็นพระที่มีกระแสทองวิ่งเต็มองค์นะครับ ดูเส้นจีวรเส้นบนนี้นะครับ แหลมวิ่งไปข้างในสังฆาฏินะครับ เป็นตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ ที่เขาเล่นหากันนะครับ ดูเหมือนเป็นพระใหม่นะครับ แต่เป็นพระแท้นะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ เหมือนพระถอดพิมพ์มานะครับ แต่ก็มีของที่ทำมาใหม่เลียนแบบนะครับ ให้เหมือนตำหนิพิมพ์ทรงเดิมๆขององค์นี้นะครับ แต่ก็ยังทำไม่เหมือนนะครับ นี่คือจุดตายของพระพิมพ์นิยมนะครับ ที่ต้องมีสังฆาฏิคมชัดและเส้นเล็กนะครับ เข้าไปข้างในของสังฆาฏินะครับ ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังเลยนะครับ จุดนี้นะครับ จมูกชมพู่นะครับ ตาเหมือนหมวกแก๊ปนะครับ หูยาวถึงไหล่เป็นแท่งเลยนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของพิมพ์นิยมนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีคราบกระแสวิ่งเต็มทั่วองค์นะครับ พิมพ์ทรงสวยงาม กระแสโลหะดีนะครับ องค์นี้ คราบสนิมยังฝังแน่นกับองค์พระนะครับ ตามซอกมุมข้างในลึกๆนะครับ ขององค์พระนะครับ รูปทรงได้สัดส่วนสวยงามนะครับ เศียรก็จะใหญ่นะครับ เป็นเศียรบาทตามตำราทุกอย่างนะครับ องค์นี้ เส้นจีวรและสังฆาฏินะครับ เป็นแบบธรรมชาติครับ เนียน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ทรงนี้นะครับ ได้สัดส่วนนะครับ นี่นะครับ เศียรบาท พระกรรณหรือหูยาวเป็นแท่งนะครับ ติดมาถึงไหล่เลยนะครับ คราบสนิมยังมีครบนะครับ แม้จะถูกการล้างผ่านการล้างมานะครับ วันนี้ผมจุ๊นพันล้านเอาพระที่มีรูปประพันธ์สัณฐานแบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้มาให้ท่านได้ดูและได้ศึกษาร่วมกันกับผมนะครับ พระแบบนี้เป็นพระที่สัดส่วนและสวยงามนะครับ ถ้าท่านทั้งหลายเจอลักษณะนี้ท่านจะจับหรือจะวางครับ เป็นพระที่ถูกต้องตามตำรานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามได้สัดส่วนแบบธรรมชาติอีกองค์หนึ่งนะครับ ขององค์นี้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับองค์นี้ ทุกท่านคิดยังไงกันบ้างครับ คิดแบบเดียวกับผมหรือว่าคิดต่างกับผมครับ ประพันธ์สัณฐานตำหนิพิมพ์ทรง และความเป็นธรรมชาติของพระองค์นี้ครับ ทุกท่านครับ นะครับ เรามาดูฐานด้านล่างของพระองค์นี้กันนะครับ เป็นพระที่หล่อมาจากหุ่นเทียนนะครับ ตัดช่อนะครับ มีการแต่งนะครับ และมีคราบสนิมนะครับ ฝังแน่นอยู่ในองค์พระอยู่นะครับ แม้จะผ่านการล้างมานะครับ ได้สัดส่วนสวยงามนะครับ คราบสนิมฝังลึกแน่นนะครับ ก็สวยอยู่องค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ คราบสนิมมีเขียวแดงดำอยู่นะครับ ฝังอยู่กับแน่นใต้ฐานพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่เป็นธรรมชาตินะครับ มีการตัดแต่งนะครับ ตะไบจากการตัดช่อนะครับ เพราะเป็นพระรูปหล่อนะครับ คราบสนิมได้กระแสโลหะได้นะครับ เป็นพระที่สวยงามนะครับ นี่นะครับ กระแสโลหะคราบสนิมที่ฝังลึกๆอยู่ยังอยู่ครบนะครับ จะผ่านการล้างมาบ้างแล้วนะครับ สวยงามครับ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ วัดบางคลานนะครับ หากท่านทั้งหลายมีคำชี้แนะหรือคำติชม สามารถเสนอแนะและคำติชมมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจุนพันล้านมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะรับฟังและเสนอแนะของทุกท่านนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์และมีสาระไม่มากก็น้อย แก่ท่านผู้ฟังและท่านที่สนใจในพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ช่วยกันสืบสานและอนุรักษ์กันนะครับ ว่าคงเป็นประโยชน์และสาระไม่มากก็น้อยนะครับ พระองค์นี้ดูเหมือนเป็นพระใหม่นะครับ แต่ก็มีเอกลักษณ์ประจำตัวประจำองค์ของท่านนะครับ เป็นพระแท้นะครับ สวยงามในแบบประจำองค์ของท่านนะครับ เพราะเป็นพระที่ผ่านการล้างมานะครับ คราบสนิมพิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของพระแท้นะครับ เอามาให้ท่านท่านทั้งหลายได้ดูและศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านจากผมจุนพันล้านนะครับ